Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดากานต์ รุจิพัฒนกุล ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ไทยประกันชีวิตเพื่อให้ชีวิตคุณฟิตได้ครบรอบด้าน
การจัดการการเงินคือการจัดการชีวิต การออมในวันนี้เนี่ยมีผลกับไลฟ์สไตล์เราในวันนี้และในอนาคตครับผม
เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะเอาเงินใส่ในตะกร้าไหนยังไง เพื่อให้เกิดผลตอบแทนที่ดีอะคะคุณยศ
การลงทุนนะครับ ถ้าเราลงทุนด้วยระยะเวลาที่นานพอนะครับ
อือฮึ
โอกาสในการขาดทุนเนี่ย
อืม
มันแทบจะเหลือศูนย์เลยนะครับ ทุกวันนี้คนเทรดคริปโตเคอเรนซีนะ มันเกิดจอดับเกิด ไวรัสกินบิตคอยน์อันนี้ผมก็พูดไว้ก่อนนะ ทองคำมันยังอยู่ในตู้เซฟเรานะครับ ต้องพูดแบบนี้
จับต้องได้ใช่ไหม สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังได้ยินเสียงหมอในพอดแคสต์แบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่าคุณกำลังอยู่กับ Single Being Podcast ที่จะทำให้คุณสนุกแล้วก็มีความสุขกับการอยู่ตัวคนเดียว หรือจะอยู่หลายคนฟังด้วยกันก็มีความสุขได้เหมือนกันนะคะ คุณผู้ฟังคะวันนี้หมออยากจะชวนมาคุยกันในเรื่องของอาจจะดูเหมือนเรื่องที่มันไม่ได้เกี่ยวกับสุขภาพนะ แต่จริงๆมันมีความคล้ายกันกับสุขภาพเหมือนกันค่ะ นั่นก็คือเรื่องของสุขภาพการเงิน เรื่องของวินัยในการออมเงิน ทิปต่างๆในการที่เราจะดูแลสุขภาพกระเป๋าเงินของเรา เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องยอมรับนะว่าการที่เราจะมีสุขภาพที่ดีได้อะบางทีมันก็ต้องอาศัยการมีฐานะการเงินที่มั่นคงประมาณนึงในการที่เราจะซื้ออาหารดีๆมาดูแลตัวเอง หรือว่าการที่เราอายุมากไปเราอาจจะต้องเจ็บป่วย จะต้องใช้เงินเนี่ยถ้าเราไม่ได้ดูแลตรงนี้ตั้งแต่อายุยังน้อยอะพออายุมากขึ้นพอถึงเวลาที่จะต้องใช้เงินเพื่อดูแลสุขภาพเนี่ยเราก็อาจจะหนักใจมีปัญหาได้ ดังนั้นหมอเชื่อว่าการดูแลในส่วนของการเงินเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยดูแลสุขภาพของเราได้ด้วย ก็คือมันต้องดูแลแบบองค์รวมไปทั้งหมด แต่ทีนี้เนื่องจากว่าหมอเองก็ไม่ได้เป็นคนที่ <laughs> มีความรู้เรื่องของการดูแลสุขภาพการเงินเนาะหมอก็เลยต้องเชิญผู้ที่เชี่ยวชาญมาเป็นแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ ซึ่งคอนเซปต์ของแขกรับเชิญท่านนี้น่าสนใจมากเลยเป็นคอนเซปต์ที่เรียกว่า New Rich นะคะเกษียณได้ก่อน 40 ก็คือเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพการเงินให้สามารถที่จะมีไลฟ์สไตล์ในแบบที่เกษียณได้ตั้งแต่อายุยังไม่มากแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ ยินดีต้อนรับคุณยศ ยศรันพิเชียรสุนทร เจ้าของร่วมและนักสร้างคอนเทนต์เพจเด็กการเงินเด็ก Finance Influencer ด้านการเงินการลงทุน เพื่อคนไทยรอบรู้ด้านการเงิน และมีความสุขในการลงทุน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าหมอก็เป็นแฟนเพจติดตามอยู่นะคะ ขอบคุณคุณยศมากๆเลยสำหรับสาระมากมายที่เขียนมาแชร์ในเพจนะคะ
ครับยินดีมากๆเลยครับ
ก่อนอื่นเลยก็อยากจะให้คุณยศช่วยอธิบาย คือตอนที่หมอได้ยินคำว่า New Rich เนี่ย หมอก็แบบ เอ๊ะ คำนี้น่าสนใจนะ อะไรคือ New Rich คะคุณยศ
คำว่า New Rich เนี่ยมันมาจากหนังสือเรื่อง 4 Hour Work Week นะครับ เป็นหนังสือที่ขายดีทั่วโลกนะครับของทีม Ferriss ซึ่งเขาพยายามจะบอกว่า New Rich เนี่ยเป็น คน generation ใหม่นะครับที่เขาอาจจะไม่ต้องการที่จะทำตามความเชื่อยุคเก่าแล้วนะครับเช่นตั้งใจเรียนนะทำงานหนักนะเก็บเงินเยอะๆแล้วก็เกษียณนะครับ
อือฮึ
คือแทนที่จะเป็นแบบนั้นเนี่ย New Rich เนี่ย
อือฮึ
ก็ค่อนข้างที่จะมองไปทางไลฟ์สไตล์นะครับมองว่าทำไมเราจะต้องฝืนทำสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบแต่ว่าคนพวกนี้เนี่ยมีการวางแผนนะครับมีการระบุ
อือฮึ อืม อือฮึ
life statement ของตัวเองนะครับรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรนะครับก็จะพยายามพาตัวเองไปจุดที่มีเป้าหมายจริงๆอ่ะเป็นแนวคิดที่เป็นอุดมคตินิดนึงนะฮะว่าชีวิตของเราเนี่ยค่อนข้างมีทางเลือกนะครับผมใช้คำว่า
อือฮึ
autonomy แล้วกัน
อือฮึ
คือเราเป็นคนเลือกให้ชีวิตของเราเป็นอิสรภาพในเรื่องของความมั่งคั่งและก็ไลฟ์สไตล์นะครับแทนที่จะไปทำงานหนักเนาะ
อือฮึ อือฮึ
ผมเข้าใจนะครับว่าทำไมคนสมัยก่อนถึงอยากจะให้เราทำงานหนักนะคุณหมอคือ
<chuckles> จริงค่ะ
ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆปะ
อือฮึอย่างขออนุญาตเมาท์คุณแม่เลยอย่างคุณแม่หมอเนี่ยคือถ้าเกิดวันไหนโทรมาแล้วแบบอ้าววันนี้ไม่ได้ออกตรวจเหรอแม่ก็จะเอ๊ะทำไมไม่ไปออกตรวจ <chuckles> แม่ก็จะเริ่มซีเรียสแล้ว เขาก็จะแบบห่วงเนาะอยากโทรมาแล้วได้ยินว่าเราแบบไปทำงานเขาก็จะสบายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ New Rich เนี่ยก็จะประกอบด้วย4อันหลักๆนะครับก็คือแหล่งที่มาของรายได้เนี่ยมาจากสิ่งที่ตัวเองถนัดทำแล้วชอบทำมีความสุขคือ
อือฮึ อืม
work happy นะครับ
ค่ะ อืม
นอกจาก work happy แล้วอันที่2เนี่ยก็คือมี work life balance ก็คือนอกจากทำงานที่ฉันชอบแล้วฉันก็ยังได้ใช้ไลฟ์สไตล์ที่ฉันชอบด้วย
อือฮึ อื
นะครับหรือว่าจะไปมีสังคมนะหรือจะไปเล่นกีฬาที่ฉันชอบอันนี้คือมี
ม อือฮึ อือฮึ
autonomy เหมือนกันอันที่3เนี่ยที่ต้อง aware นะครับก็คือว่า
อือฮึ
เขาก็คิดว่าสิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขาชอบสิ่งที่เขา balance เนี่ย มันพอหาเลี้ยงชีพได้เพียงพอกับค่าใช้จ่ายแล้วก็มีเหลือเก็บด้วยฮะ
อืม อือฮึค่ะ
เหลือเก็บเนี่ยไปลงทุนใน passive income เดี๋ยวผมจะพูดต่อไปนะไปเก็บไปในเครื่องจักรทำเงิน
อือฮึอือฮึ ค่ะอะฮะ
แบบหนึ่งแล้วกันสุดท้ายคือเรื่องเวลานอกจาก work life balance เนี่ย
อืม
ยังสามารถเลือก work anywhere ได้ด้วยคือคนยุคใหม่เนี่ย
อ๋อ Anywhere anytime <chuckles>
ไม่ต้องการที่จะ ใช่เข้าตอกบัตร8เลิก5นะ
อือฮึ
วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะ
ค่ะ อา
ก็ต้องการที่ทำให้มีด้านอื่นของชีวิตด้วย work life balance แล้วก็ work anywhere
คือฟังแล้วเห็นด้วยเลยนะหมายถึงว่าถ้าเราสามารถทำได้4ด้านแบบเนี้ยก็ถือว่าตัวเองเป็น New Rich ได้แล้วอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
จริงๆเห็นด้วยอย่างมากเลยนะแล้วก็อยากไปให้ถึงตรงนั้นเหมือนกันแต่หมอว่าไอ้ใน4ข้อเนี้ยคือข้อหนึ่งที่สำคัญที่คนเราจะไปถึงตรงนั้นได้อะก็คือการรู้จักบริหารการเงินเนาะเพราะพอคนเราถ้าเกิดได้เงินมาเป็น active income เนี่ยแต่เราไม่รู้จักที่จะสร้างวิธีทำให้เกิด passive income เนี่ยมันก็ยากแต่พอพูดถึงตรงเนี้ยหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยถ้าทำงานเราก็ต้องออมเงินมันก็แบบออมเยอะก็ใช้ชีวิตไม่คุ้มสิ หรือแบบจะเก็บเงินไปทำไม เดี๋ยวก็ตายละ อะไรอย่างเงี้ยคุณยศแนะนำว่าจริงๆเราควรจะต้องจัดสมดุลระหว่างการเอาเงินไปใช้กับการออมยังไงดีคะ
อืม ถ้าเป็นสไตล์ New Rich หรือว่า Generation ใหม่นะ
อือฮึ
คือทุกสิ่งเนี่ยที่เราอยากจะไปให้ถึงเนี่ยมันมีเป้าหมายร่วมกันอย่างหนึ่งคือการจัดการเรื่องเงินนะครับ
อืม
ไม่ว่าเราจะไปในมุมของว่าเราอยากได้อิสรภาพมีเวลาให้ตัวเองเยอะๆ
อืม
หรือเลือกงานที่เหมาะกับตัวเอง ถ้าเราเลือกงานที่เหมาะกับตัวเอง
อืม
แต่ว่า ไม่มีรายได้ รายได้ไม่เพียงพอเนี่ย เราก็จะไม่มีอิสรภาพทางการเงินในที่สุดนะครับ
อืม เราก็ New Rich ไม่ได้ <chuckles> อือฮึ
ทีนี้เนี่ยการจัดการการเงินคือการจัดการชีวิต คือการออมในวันนี้เนี่ยมีผลกับไลฟ์สไตล์เราในวันนี้และในอนาคตนะครับ
อืม
เราอยากจะมีไลฟ์สไตล์ที่ดีในวันนี้นะครับเราก็ออมน้อย
อือฮึ อือฮึ
<laughs> หรือเราอยากจะมีไลฟ์สไตล์ที่ดีขึ้นนะ
<chuckles>
เรา prolong
อือฮึ
ไลฟ์สไตล์ที่ดีขึ้นนะ
อืม
เราก็สามารถทำได้โดยการออมนะครับ
อือฮึ
ผมมีสูตรมาให้คุณหมอด้วยออมเงินยังไง
อืม อืมค่ะ
นะครับ เงินที่เราได้มาเนี่ยขอแบ่งเป็น 50 30 20
อะฮะ ค่ะ
20 แรกนะครับ ถ้าสมมติคุณหมอได้เงินมานะครับ
อะฮะ
แบ่งเป็น 20%เนี่ยคือ pay yourself first
ค่ะ อา
ก็คือ เราจะต้องจ่ายให้ตัวเองก่อนนะครับ จ่ายให้ตัวเองไปทำอะไร
อะฮะ
ไปลงทุนต่อ
เอานึกว่าไปทำอะไรที่อยากทำ <chuckles> โอเค20ไปลงทุนก่อนนะโอเคค่ะ
<laughs> อันต่อมาขอข้ามไปที่ 50 ก่อน คือ pay your belly ก็คือ
ค่ะ อา
จ่ายตังค์ให้กับท้องของเราก่อนนะครับ
อ๋อก็คือปัจจัย4ต่างๆโอเคค่ะอือฮึ
ทีนี้ เราจะ pay ให้กับไลฟ์สไตล์ของเราแล้วคุณหมอ
อาไปเที่ยว
30 ซึ่งไลฟ์สไตล์ใช่ไปเที่ยวหรือว่าบางคนซื้อสเก็ตบอร์ดนะ
เออ ค่ะ
ซื้อรองเท้าวิ่ง
<chuckles>
ใช่ไหม
เออฉีดโบท็อกซ์ได้ไหม
โบท็อกก็เป็นไลฟ์สไตล์นะ เราอยากมี social
<chuckles>
status ใช่ไหมที่หน้าเด้งนะ <laughs> ใช่ไหมคุณหมอ
โอเคก็คือเป็นความสุขอะไรใดๆก็ตามของแต่ละคนใช่ไหมคะเออ
ใช่ครับก็ 50 30 20ครับคุณหมอ
อา อืมเป็นสูตรที่ดีเลยนะคะ แล้วเราจะตั้งยังไงดีว่าแล้วเมื่อถึงจุดไหนที่เราจะบอกว่าเฮ้ยฉันจะเกษียณแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม อย่างนี้ครับคำว่าเกษียณเนี่ยเอานิยามแบบ traditional เลยนะ ยังไม่ต้อง new rich ก็คือเกษียณของคนสมัยก่อนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คือการที่เราเนี่ยหยุดทำงาน หยุดที่จะสร้างรายได้แบบ active นะครับยิ่งทำมากยิ่งได้มากเนี่ยคือ
อือฮึ
active นะครับ
อือฮึ
เราก็ต้องเก็บเงินก้อนเลี้ยงเงินก้อนให้โตพอที่จะเกษียณจนถึงกระทั่งสิ้นอายุขัยเลย สมมุติว่าผมอายุ 45 สมมุตินะครับ นี่ผมยังไม่ถึงนะผมพูดไปก่อน 45 และอายุขัยเรา
ค่ะ
85 สมมติผมอยู่ในโลกที่ว่าเงินฝากเนี่ยเท่ากับเงินเฟ้อได้ละกัน ถ้าผมฝากเงิน
อืม
ในธนาคารเนี่ยมันก็งอกปีละ 1% อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อา
ทีนี้เนี่ยผมก็ต้องคำนวณว่าค่าใช้จ่ายที่ผมอยากเกษียณ 45
ค่ะ
ไปจนอายุขัย 85 นั่นคือ
ค่ะ
40 ปีนะครับคุณหมอ
อือฮึ
40 ปีถ้าสมมุติว่าเดือนละ 40,000 บาท
ค่ะ
12 เดือนก็คือ 480,000 นะครับ นี่ผมคูณมาให้แล้วนะ
ค่ะ
480,000 ต่อปี ถ้าไปเกษียณ 40 ปี จริงๆแล้วเราต้องมีเงินทั้งหมด
มหาศาลเลย
19 ล้านครับ
อ๋อ
เกษียณตอนนี้แล้วก็ไม่ต้องทำงานอีกเลย
อะฮะ อืม
นะครับ
ยากมากๆค่ะสำหรับคนทำงานทั่วไปโอ้
<laughs> ใช่ครับอันนี้เราก็ต้องเอาเงินนะครับที่เราได้เป็นประจำทุกเดือนเนี่ยนะครับไปลงทุนนะครับถ้าเรามีเวลามากแสดงว่าเรายังเสี่ยงได้มากแต่เสี่ยงแบบมีเหตุผลนะ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อืม อือฮึ
ก็คือลงในหุ้นในประเทศที่เติบโตได้นะครับ
อืม
เช่นนะอเมริกายุโรปอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นประเทศที่ค่อนข้างมีเทคโนโลยีมีการเติบโตที่ดีนะครับ
อือฮึ อืม อือฮึ
กระจายออกไปนะไม่ลงในตะกร้าใบเดียว
ในตะกร้าใบเดียวอา
นะครับ
ค่ะ
ผลตอบแทนก็ต้นทบดอกปีละ 8-10% ได้อยู่ครับคุณหมอ
อ
นะครับ
ืม
ก็เงินต่อเงินไปเรื่อยๆครับ
อะฮะ
ทีนี้อันนี้คือเงินก้อนเราสะสมเงินก้อนปุ๊บคุณหมอนึกถึงก้อนกลมๆนะ
ค่ะ อะฮะ
แล้วเราก็เฉือนเนื้อทีละนิดก้อนกลมๆนั้นมาใช้เพราะว่าเราไม่ทำงานอีกเลยใช่ไหม
อืม อาใช่ค่ะ
อันนี้คือวิธีหนึ่ง
อืม
แต่วิธีที่ผมกำลังจะบอกต่อไปนี้ที่คุณหมอถามมาแต่ต้นเลยก็คือ
ค่ะ
passive income นะครับ
อะฮะ
passive income เนี่ยก็คือสินทรัพย์เราเอาเงินไปซื้อสินทรัพย์นะครับ
อือฮึ
ที่สามารถ generate กระแสเงินสดครับหรือ cash หรือว่าทรัพย์สินมันงอกเงยขึ้นมาได้อีก
อืม อือฮึ ค่ะ
บางคนอาจจะเลือกอสังหาริมทรัพย์ให้คนมาเช่าการสร้าง passive income เนี่ยเรามีเงินเดือนออกมาปุ๊บ
ค่ะ
เราเอาเงินไปลงทุนในสินทรัพย์เช่นอสังหาริมทรัพย์หรือกองทุนหุ้นกองทุนที่เป็นสมมติตราสารหนี้อะไรพวกนี้ที่มันสามารถ
อา
generate กระแสเงินสด
ค่ะ
แต่ว่าต้องเพียงพอ 1-2 เท่าของรายจ่ายในแต่ละเดือนนะครับหมอ
อืม
ตัวอย่างเหมือนเดิมเลยรายจ่ายนะค่าใช้จ่ายของเรานะ
อืม อือฮึ
เดือนละ 40,000
อืมก็แปลว่าเราต้องมีอย่างน้อยสัก80,000ต่อเดือน
ใช่ 80,000 ต่อเดือนเนี่ยนั่นแสดงว่าเราก็ต้องเก็บตังค์เพื่อเอาเงินไปซื้อ passive income นะครับสมมติเรียกว่า
ค่ะ
yield นะคุณหมอ
อือฮึๆ
yield ที่ 5% 6% นะครับ
อืมอือฮึ
ก็คืออัตราส่วนปันผลเนี่ย
ค่ะ
20 ล้านนะครับ20 ล้านปัน
อือฮึ
5% ต่อปี
อือฮึ
20 ล้าน 5% ต่อปีคิดเร็วๆก็ปีละ1ล้านบาทนะครับ1 ล้านบาทเนี่ยก็จะ
อืมอือฮึ
cover ค่าใช้จ่ายทั้งหมด
อื
ที่เราพยายามที่จะปิดมันเนาะปิดรายจ่ายเดือนละ 40,000 คุณหมอบอกว่าต้องมี
ม อือฮึ
80,000 จะได้มั่นใจไง
อือฮึ
เป้าหมายอิสรภาพทางการเงินเนี่ยส่วนใหญ่จะมีโกเดียวกันนะครับ
อื
โกเดียวกันก็คือว่าเราจะต้องมีความมั่งคั่งประมาณหนึ่ง
ม อือฮึ
พอที่จะไม่ต้องทำงานเลยอันนี้ผมแนะนำอย่างนี้นะครับสำหรับทุกคนที่ฟังอยู่ก็คือว่าเราต้องพยายามลงทุนเป็นประจำนะครับ
ค่ะ
สะสมเงินไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
จนถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะสะสมเงินก้อนครับแล้วเฉือนเงินก้อนทิ้งทีละนิดทีละนิดจนเหลือศูนย์
อะฮะ อือฮึ อือฮึ
หรือว่าเอาเงินไปลงทุนในสินทรัพย์ที่เป็น passive income
อ
นะครับเมื่อืกี้เงินต่อเงินเนาะ
ม อือฮึ
มันก็จะได้เครื่องจักรทำเงินขึ้นมานะครับ
อื ม
ส่วนที่เป็นกระแสเงินสดที่มัน generate ให้เราเนี่ยก็จะ cover ค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือน
อือฮึ
1-2 เท่า นั่นคืออิสรภาพทางการเงิน
อืม ทีนี้ที่คุณยศบอกว่าเราต้องแบ่งไว้ในตะกร้าหลายๆใบใช่ไหมคะมันก็มีทั้งแบบทั้งหุ้นทั้งกองทุน หรือแม้แต่แบบหุ้นในประเทศหุ้นต่างประเทศหรือแม้แต่ปัจจุบันก็อย่างพวกบิตคอยน์หรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ
ครับผม
เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะเอาเงินใส่ในตะกร้าไหนยังไงเพื่อให้เกิดผลตอบแทนที่ดีอะค่ะคุณยศ
คือการลงทุนนะครับถ้าเราลงทุนด้วยระยะเวลาที่นานพอนะครับ
อือฮึ
โอกาสในการขาดทุนเนี่ย
อืม
มันแทบจะเหลือศูนย์เลยนะครับอันนี้พูดแล้วจะทำให้คนหายกลัวน้อยลงหรือเปล่านะ
อืม <chuckles> ไม่ว่าจะลงทุนใดๆเนี่ยเหรอคะอะฮะ
ไม่ว่าลงทุนใดๆถ้าเรายื่นเป็น20ปี
ค่ะ อะฮะ
หรือยื่นเอา15ปีนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราใจเย็นพอเราไม่ถอนเงินออกมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกปรับฐานใหญ่หรือว่าเกิดวิกฤตเนี่ย
ค่ะ
ภายใน2ปีจะกลับมาที่จุดเดิมครับ
อ๋อแปลว่าเราเป็นเงินเย็นเราสามารถที่จะรอระยะยาวได้เนี่ยก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะทำให้เราแบบขาดทุนอะไรมากมายนัก
ผมอยากให้ความมั่นใจตรงนี้ว่าถ้าเราลงทุนในประเทศที่มั่นคงนะแบบว่าดูเป็นมหาอำนาจของโลกเศรษฐกิจต้องพึ่งกับประเทศนี้
อืม อืม อืมค่ะ
นะครับแล้วก็กลไกการค้าระหว่างประเทศเป็นตัวแปรหลักนะเช่นอเมริกานะครับหรือว่าอาจจะมีสัดส่วนจีนนิดนึงนะครับก็เป็นประเทศมหาอำนาจอันดับ2ของโลกนะรวมถึงยุโรปด้วยนะครับเป็นประเทศที่มีความมั่นคงทางเศรษฐกิจดีนะครับแล้วก็เกิดวิกฤต
อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ อา อา
แล้วก็เทสแล้วว่ามันสามารถกลับมาที่จุดเดิมแล้วก็ไปต่อนะครับทำ all time high ได้เรื่อยๆนะครับ
อืม อือฮึๆ
เพราะว่าสินทรัพย์ที่เป็นสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ย
อือฮึ
สมมุติว่าคุณหมอเปิดคลินิกเนี่ยสมมติเรากู้เงินมานะ
ค่ะ อะฮะ
พอเรากู้เงินมาสมมติดอก 4% ต่อปี
ค่ะ
คุณหมอต้องทำให้ได้มากกว่า 4% ต่อปีเพื่อไปจ่ายดอก
อะฮะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนที่เป็น profit margin ตรงนั้นน่ะ
ค่ะ
คือคืนผู้ถือหุ้น
อะฮะ
ยังไงเนี่ยพวกกิจการก็สามารถโตได้มากกว่าสิ่งที่เป็นดอกเบี้ยการกู้ยืมนะครับ
อะฮะ ค่ะอือฮึ
ถ้าเราลงทุนในกิจการหรือเศรษฐกิจที่ดี
อื
มันก็จะต่อยอดเงินจากการกู้นั่นแหละขึ้นไป
ม อืม
ครับ
ฟังคุณยศก็เบาใจว่าอ๋อกองทุนจีนที่กำลังตกๆอยู่เดี๋ยวก็จะกลับขึ้นมา
<laughs> ครับก็จริงๆแล้วเราอาจจะโดนสื่อบอกนะว่าประเทศจีนประเทศที่ถ้าพลาดตอนนี้นะ
<chuckles> อะฮะ
เราจะพลาด decade
อะฮะ
ของความเจริญรุ่งเรืองของจีนนะอะไรอย่างนี้นะครับ
เออค่ะ
ก็หลายคนก็มีจีนเกิน 50% ของพอร์ตเลยครับคุณหมอ เราพูดตรงๆแล้วกัน
<chuckles> โอ้หมอยังไม่ขนาดนั้น <chuckles>
<laughs> develop market หรือประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างยุโรปอเมริกาเนี่ยยังลงทุนได้นะครับ
อืม อือฮึ อื
และแนะนำให้เฉลี่ยต้นทุนลงหมายถึงว่าเมื่อกี้50
ม
30 20นะคุณหมอเนาะ
อือฮึ อือฮึ
20ของเราเน่ะ
อืม
แบ่งเป็นอเมริกานะหรือแบ่งมีไทยด้วยนะเราติดตามการลงทุนได้ง่ายก็ไปไทยก็ได้นะครับ
อือฮึ อา ค่ะอะฮะ
ก็ค่อนข้างเป็นทางเลือกในการลงทุนที่ดีครับ
อา มีอยู่ค่ะมีอยู่ <chuckles> แล้วทีนี้
<laughs>
เนื่องจากรายการเรา Single Being เนาะก็จะมีคนโสดฟังเยอะทีเนี้ยอย่างคนโสดเนี่ยหลายคนก็จะบอกว่ายิ่งต้องเก็บเงินเยอะเลยเพราะว่าเราไม่มีลูกหลานจะมาเลี้ยงดูตอนอายุมากอะไรต่างๆซึ่งแต่จริงๆบอกว่าถึงคนมีลูกก็ต้องทำใจเนาะไม่ใช่ว่าลูกก็จะมาเลี้ยงดูตอนอายุมากทุกคน <chuckles>
<laughs> จริงครับ
Anyway ทีนี้สำหรับคนโสดคุณยศมองว่าการวางแผนลงทุนต่างจากคนมีครอบครัวมีบุตรไหมคะ
ผมคิดว่าค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะครับ
อือฮึ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในระยะสั้นที่สมมติว่าเรามีลูกวันนี้เลยนะและระยะกลางนะครับที่เราอยากจะให้เขาเรียนการศึกษาที่ดีนะมีรักษาพยาบาล
อืม อืม อืมอือฮึ
ลูกในโรงพยาบาลที่ดีที่สุดนะครับอันนี้ไม่แปลกเลยหัวอกพ่อแม่นะครับนี่ผมยังไม่มีลูกนะฮะ
อืมอือฮึ อืม อืมค่ะ
ทีนี้ <laughs> มันจะมีค่าใช้จ่ายระยะสั้นระยะกลางที่ค่อนข้างที่จะเห็นได้
อืม
ว่าจะเกิดการศึกษาของลูกนะครับจะต้องทำประกันให้ลูกนะหรือว่าลูกเนี่ยจะต้องเรียนดนตรีเรียนพิเศษนะครับ
อือฮึ อืม อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยการวางแผนของคนมีบุตรเนี่ยจะมีรายจ่ายที่ดูจะเป็นระเบียบแบบแผนมากกว่าแล้วทีนี้เนี่ยเราก็สามารถวางแผนกลับมาได้ว่ามีวางแผนบุตร1คนนะครับ
อืม ค่ะ
เราจะต้องมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับ
อือฮึ
แล้วรายได้ที่เรามีเนี่ยพอที่จะเลี้ยงเขาไหมนะครับ
อือฮึ
แต่ถ้าในเรื่องของคนโสดเนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่โอ้อยู่เป็นโสดสบายใจกว่าแล้วก็ไม่ต้องคาดหวังให้ลูกหลานมาเลี้ยงนะครับก็คือเราค่อนข้างที่จะมีชีวิตที่มีความสุขแล้วอ่ะฉันไม่ต้องไปผูกกับใครนะ
อือฮึ อะฮะ
ทีนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นระยะสั้นเพื่อ ทำให้ไลฟ์สไตล์นะครับหรือชีวิตที่เราชอบเนี่ยมันยัง maintain ได้อยู่แตกต่างจากคนที่มีบุตรเนี่ยที่มีค่าใช้จ่ายที่พอมองไปข้างหน้าเนี่ยเห็นระยะสั้นกลางแล้วก็ discount กลับมาได้ว่าเราต้องการมีเงินวันนี้เท่าไหร่คนโสดนั้นมีอะไรที่ unexpected มากกว่า
อืมอือฮึ
นะครับ อยากจะซื้อนั่นซื้อนี่นะ
อือฮึ
เพื่อให้ได้มีชีวิตอย่างที่ตัวเองต้องการนะครับ
อะฮะค่ะ
แต่ว่าคนโสดที่มีระเบียบแบบแผนในชีวิตก็มี
ค่ะ
สามารถบอกตัวเองได้ว่าระยะกลางระยะยาวเนี่ยเราจะเอาเงินไปทำอะไรนะครับ
ค่ะ
ผมก็คิดว่าคนโสดเนี่ยบริหารได้ง่ายกว่าด้วยซ้ำ
อื
นะครับแต่ว่าการลงทุนของ2ประเภทนี้
มอือฮึ
คนมีบุตรกับคนโสดเนี่ยจะแตกต่างกันเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าคนมีบุตรเนี่ยมีภาระมีค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นจริง
อือฮึ
ซึ่งเขาไม่ควรลงทุนที่มีความเสี่ยงมากกว่าคนที่เป็นคนโสดนะครับ
อื
เพราะว่า
ม
คนโสดเนี่ยเวลาหุ้นตกเขายังเสียแค่โอกาสที่ความมั่งคั่งจะขึ้นจะลง
อืม
แต่ว่าคนมีลูกเนี่ยพอหุ้นตกปุ๊บมันคือการลดคุณภาพชีวิตของลูกเขาพอจะสรุปแบบนี้คุณหมอว่าคนที่มีลูกเนี่ยพอที่จะวางแผนไปข้างหน้าได้แล้วก็เก็บเงินก้อนนะเพื่อให้เพียงพอเขาและเงินก้อนนั้นนะไม่สามารถเอาไปเสี่ยงได้มาก
อือฮึ อะฮะ อะฮะ อืม
กลับกันกับคนโสดเนี่ยอาจจะมีเงิน
อือ
ไม่ต้องไปใช้จ่ายในการเลี้ยงดูบุตรแต่ว่าก็จะมี
อืม
unexpected expense มากกว่าเพื่อ maintain lifestyle นะครับแล้วเงินตรงนั้นเนี่ยก็ยังไปลงทุนเสี่ยงได้มากด้วยเพราะว่าเขาแค่เสียโอกาสความมั่งคั่งนะครับ
อืม อือฮึ อื
เขา
ม
ยังมีโอกาสลอยหุ้นขึ้นมาได้
จริงๆช่วงหมอว่าช่วง2ปีที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐกิจผันผวนมากๆแล้วมันแบบมันทำให้คนหลายคนรู้สึกว่าโอ้โฮคือไม่มีความแน่นอนในชีวิตจริงอะไรที่เราไม่คิดว่าจะเกิดก็เกิด นะคะรวมถึงเรื่องการเงินด้วยอย่างเงี้ยคุณยศมองว่าเราจะต้องปรับตัวยังไงในยุคที่เศรษฐกิจมันผันผวนแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรกับเศรษฐกิจไทยอีกในปีหน้าหรือปีถัดไป
ผมก็ยัง encourage ให้ทุกคนเนี่ยมีแผนการลงทุนที่ระยะยาวนะครับถ้าระยะยาวเนี่ยการ ทำ time diversification หมายความว่าเราซื้อสินทรัพย์ที่เราไม่รู้ว่าเราอยู่ในจุดไหนของวัฏจักรนะแต่ว่าการที่เราลงทุนแล้วมันมี
อืม
time diversification หมายความว่าในระยะยาวเนี่ยมันยังคงเป็นขาขึ้น ความมั่งคั่งของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเพิ่มแล้วก็ทวีคูณขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมก็ encourage ให้ลงทุนแต่ว่าอาจจะกระจายความเสี่ยงไปยังสินทรัพย์หลายๆแบบนะครับ
อืม อืม
เมื่อกี้เราคุยถึงตราสารหนี้เนาะ
อืม อือฮึ
เราพูดถึงหุ้นนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราเล่นหุ้นหรือตราสารหนี้ตัวไม่เป็นเนี่ย ผมก็แนะนำให้ซื้อกองทุนนะครับ
อือฮึ
กองทุนเนี่ยก็มีทั้งแบบว่า passive active ก็คือว่ากองทุนที่ผู้จัดการกองทุนนะครับ
อือฮึ
มาให้คำแนะนำแล้วก็ทำผลตอบแทนให้ได้ตามเป้าหมายเนี่ยอย่าง active เนี่ย
อืม
ก็ค่อนข้างทำผลตอบแทนได้ดีนะครับ
อือฮึ
หรือว่าเราจะเป็นสาย passive สาย passive เนี่ยก็คือค่าใช้จ่าย
อือฮึ
ในการซื้อกองทุนหรือบริหารกองทุนเนี่ยต่ำหน่อยนะครับ
อือฮึ
เพราะว่าจะไปสอดคล้องกับตลาดแบบนี้นะครับ
อือฮึ อือฮึ
ก็มี2 สกู passive active นะครับแต่เป็นการลงทุนได้ทั้งคู่เลย
อืม อืม
ผมก็จะ encourage เนี่ยให้ลงในกองทุน จริงๆแล้วกองทุนเนี่ยก็จะเป็นลงทุนในหุ้นหลายๆหุ้นนะ ไปลงตราสารหนี้หลายๆแบบ
อือฮึ
หรือบางทีเป็นกองผสมตราสารหนี้กับหุ้นด้วยซ้ำ
อืม อือฮึ
นะครับ ถ้าเราไม่มีความเชี่ยวชาญตรงนี้
อืม
แต่ว่าเรารู้แหละว่าเราต้องการเพิ่มความมั่งคั่ง
อือฮึ
เราก็ลงทุนในกองทุนหุ้น เป็นประเทศที่เราชอบนะ อาจจะได้ดูหน่อยว่าอเมริกาเป็นยังไงนะ ยุโรปฉันก็เคยไปซื้อหลุยส์วิตตองเฮอร์เมสมาแล้วนะ
อือฮึ
ฉันก็คิดว่าเศรษฐกิจมันจะดีนะ
<chuckles> อือฮึ
กระจายการลงทุนไปยังต่างประเทศ แล้วก็จริงๆประเทศไทยก็ยังติดตามง่ายนะ
อืม
ก็อาจจะมีไว้สัก
อือฮึ
20-30% ได้นะครับ
อื
ในส่วนของหุ้นนะครับ
ม
ยังมีทองคำด้วยสำหรับคนที่
อือฮึ
ฉันออมทองก้อนดีกว่า
อือฮึอือฮึ
นะครับทองคำอาจจะมีขึ้นมีลง
อื
แต่ทองคำเนี่ยค่อนข้างที่จะมีจำกัดในโลกนี้
ม
แล้วทองคำเนี่ยเกิดขึ้นก่อนเงินกระดาษของเรานี่ฮะสมมติเกิดอะไรขึ้นมานะผมก็ไม่รู้ว่าทุกวันนี้คนเทรดคริปโตเคอเรนซีนะ
อืม อือฮึ
มันเกิดจอดับเกิด ไวรัส
<chuckles>
กินบิตคอยน์อันนี้ผมก็พูดไว้ก่อนนะ ทองคำมันยังอยู่ในตู้เซฟเรานะครับ ต้องพูดแบบนี้
จับต้องได้ใช่ไหมจับต้องได้
จับต้องได้แล้วถ้าสมมติเกิดสงครามนะ ผมก็ไม่รู้ว่าคาบสมุทรจีนเนี้ยเกิดตูมตามอะไรขึ้นมานะ หุ้นตกทั้งโลกครับ แต่ทองคำยัง
ทองยังอยู่
อยู่ดีและขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าสินทรัพย์มันมองเป็น safe haven นะ
อะฮะๆ
อันสุดท้ายคือกองทุนอสังหาริมทรัพย์คุณหมอ
จริงค่ะ อืมๆ
เราลงทุนอย่างเช่นใน warehouse ถ้าไม่มีโควิดนะ อาจจะลงทุนพื้นที่เช่าในศูนย์การค้า หรือจะเป็นโรงแรม
อือฮึ
พวกนี้เนี่ยจริงๆแล้วถ้ามีคนต่างชาตินะคนจีนหรือฝรั่งมาเที่ยวนะ
อือฮึ
โอ้พวกนี้เนี่ยเป็น cash cow เลยนะครับ
อื
ห้องเช่าสัก
ม
70% ของเวลาทั้งหมดนะ
ค่ะ
ก็จะ generate income ออกมาในรูปแบบของค่าเช่าให้กับผู้ถือหน่วยลงทุนกองทุนอสังหาริมทรัพย์ 4 อย่างที่ผมแนะนำเนี่ยก็จะมี
อืม ค่ะ
ตราสารหนี้นะครับหุ้
อือฮึอือฮึ
นกระจายหลายๆประเทศนะครับ
ค่ะ
ทองคำแล้วก็กองทุนอสังหาริมทรัพย์
ค่ะ อา
เรามีทางเลือกในการลงทุนกระจายออกไปฮะ ก็จะทำให้เราถึงเป้าหมายทางการเงินครับคุณหมอ
อาจริงๆที่คุณยศพูดมาหมอก็นับว่าน่าจะเป็นนักเรียนที่โอเคนะ <laughs> ทำตามที่คุณครูแนะนำได้เกือบทุกอัน เอาจริงๆโดยส่วนตัวหมอจะเป็นคนค่อนข้างชอบการกระจายความเสี่ยง แล้วก็ค่อนข้างแบบว่า
ครับ
อยากให้แบบมัน safe อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีอีกอย่างนึงที่หมอเลือกลงทุนก็คือเรื่องของการออมในรูปแบบของการทำประกันนะคะ เพราะว่าหมอรู้สึกว่าคือนอกจากประกันเนี่ยมันก็ประหยัดภาษีเนาะ แล้วมันก็สะสมทรัพย์ แล้วมันก็เป็นการประกันชีวิตไปในตัวด้วย เราเป็นอะไรไปเนี่ยอย่างน้อยคนที่เรารักเนี่ยก็จะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนนึงเก็บไว้ ทีนี้คุณยศมองว่าอันเนี้ยมันเป็นตัวเลือกนึงที่ควรจะมีไว้ในพอร์ตลงทุนด้วยไหมคะ
ผมเห็นด้วยเลยนะครับ โดยเฉพาะคนที่เพิ่งเริ่มทำงานนะ
อือฮึ
เราควรที่จะดูสิทธิประโยชน์ทางภาษีเนี่ยให้เต็มเลยนะครับ
อือฮึ
ก็คือ
อือฮึ
100,000 บาทประกันออมทรัพย์เนี่ยเป็นหนึ่งในทางเลือกที่เราสามารถได้สิทธิประโยชน์ในวันนี้นะครับ
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
ล็อกในเรื่องของภาษีที่เราจะต้องจ่ายออกไป และความมั่งคั่งในวันนี้ก็จะถูกส่งผ่านกาลเวลาไปในอนาคตนะครับ
อือฮึอือฮึ
ปกป้องความมั่งคั่งผ่านประกันเนี่ยก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ
อือฮึ
แล้วก็มันไม่เสี่ยงมากด้วยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยประกันออมทรัพย์เนี่ยค่อนข้างเอาไปลงในพวกตราสารหนี้หรือตลาดเงินมีหุ้นนิดหน่อยนะครับ
อือฮึ ค่ะ
ซึ่งในระยะยาวเนี่ยบางคนทำแบบ 12 หรือ 20 ปีหรือ 25 ปีเนี่ย
อือฮึ
ก็ล็อกเงินไประยะยาวเลย เป็นทางเลือกที่ดีครับ เห็นด้วยครับ ผมมีเต็มเลยครับ
<laughs> ใช่ๆคือหมอก็เริ่มตั้งแต่ตอนเริ่มทำงานใหม่ๆเลยแหละก็คือส่วนหนึ่งก็คือซื้อหุ้นส่วนหนึ่งซื้อกองทุนส่วนหนึ่งซื้อทองแล้วส่วนหนึ่งก็คือเนี้ยแหละค่ะทำประกันตั้งแต่ตอนนั้นจริงๆก็พบว่าดีทีเดียวทีนี้ไหนๆคุณยศมาแล้วเนาะต้องถามล้วงความลับเลยค่ะว่าพอร์ตการลงทุนของคุณยศเองจริงๆเนี่ย <laughs> เป็นยังไงแล้วคุณยศเองเนี่ยแผนว่าจะเกษียณเป็น New Rich เมื่อไหร่คะ
จริงๆแล้วเนี่ยพูดได้ว่าผมเกษียณได้เลยนะ
อืม อืมอืมอืม
เกษียณแบบปริ่มๆเกษียณแบบว่าพอค่าใช้จ่าย
อืม อืม
ที่จะเกิดขึ้นแต่ก็ยังไม่เกษียณสบายเนาะ
อืม
ผมก็เลยต้องยังทำตามแผนที่วางไว้นะครับ
อืม
ก็คิดว่าจะเกษียณได้ประมาณ40
ก็คือตามคอนเซปต์ New Rich เลย
ใช่พอร์ตผมจึงมีหุ้นมากถึง 80% เพราะว่าผมอาจจะต้องลงทุนถ้า Horizon ของผมเนี่ย
อืม
ก็จะอีกประมาณ8ปีที่จะไปถึงตรงนั้นนะครับ
อือฮึอือฮึ
ก็ คอนเซปต์ตอนนี้กระจายไปยังภูมิภาคต่างๆของโลกนะครับ
อือฮึ
ถ้ามีเงินออกมาก็ลงทุนเป็นประจำนะครับใช้การ DCA นะ DCA ก็คือลงทุนเป็นประจำใช้วินัยแล้วก็ไม่ได้กะ
อืม
Market Timing แต่อย่างใดเลยนะครับ
อือฮึ
ถ้าเราลงทุนแบบ DCA เนี่ยเงินเท่ากันแต่ตลาดตกนะเราจะได้หน่วยลงทุนมากขึ้น
อือฮึ อืม อื
แต่ถ้าตลาดมันขึ้นนะ
ม อือฮึ
เราก็จะได้หน่วยน้อยลงนะครับแต่ระยะยาวเนี่ยมันควรที่จะ
อืม
slowly upward นะก็คือว่า
อื ม
ซื้อไปเรื่อยๆเนี่ยความมั่งคั่งของเราก็จะสะสมทบขึ้นไปจนถึงเป้าหมายนะครับ
อือฮึ อืมค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยการลงทุนเนี่ยก็คล้ายๆกับเรื่องการดูแลสุขภาพเลยนะคะคุณยศ คล้ายในหลายๆเรื่องเลยเช่นแบบมันเริ่มก่อนก็ดีกว่าใช่ไหมคะยิ่งเริ่มเก็บสะสมเงินเร็วก็ดีกว่ามันก็เหมือนการดูแลสุขภาพแล้วก็ที่คุณยศพูดเมื่อสักครู่ว่ายิ่งเก็บไปเนี่ยมันจะยิ่งเห็นผลเมื่ออายุมากขึ้นมากขึ้นใช่ไหมคะการดูแลสุขภาพก็เช่นเดียวกันเลยค่ะอืม
ใช่ครับ
นี่ก็ที่บอกคุณผู้ฟังแหละว่าหมอรู้จักคุณยศมาก่อนหน้านี้จากการติดตามในเพจ เพราะว่าในเพจเนี่ยคุณยศก็จะเล่าเกี่ยวกับหลายๆเรื่องของการลงทุนอย่างกองทุนเนี่ยคุณยศจะวิเคราะห์ได้แบบเฉียบมากๆเลยว่ากองทุนนั้นนี้เป็นยังไงเอาเบื้องลึกข้อมูลมาให้เราแบบเหมือนย่อยการบ้านมาให้เราเลยล่ะค่ะ ก็เลยอยากให้คุณผู้ฟังเนี่ยถ้าเกิดใครที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนเนี่ยสามารถไปติดตามคุณยศได้ที่ช่องทางไหนนะคะ คุณยศขออีกทีได้ไหมคะ
เพจชื่อว่าเด็กการเงินเด็ก Finance นะครับ ก็ติดตามได้มีช่องทาง Facebook นะครับ Blockdit แล้วก็ Line Today ด้วยนะครับ ก็จะมี 3 ช่องทางนี้ ก็จะหนักไปด้านการลงทุนแล้วก็วางแผนทางการเงินนะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ ต้องขอบคุณนะคะ คุณยศ ยศรัน พิเชียรสุนทร จากเพจเด็กการเงินเด็ก Finance มากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณยศ
ครับ ขอบคุณครับคุณหมอ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ สัปดาห์หน้านะคะ Single Being จะมีเรื่องอะไรมาฝากคุณผู้ฟัง ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามไว้ในทุกช่องทางที่คุณฟังพอดแคสต์นะคะ หรือถ้ามีคำถามอยากคุยกับหมอก็เพิ่มเติมกันได้ค่ะ ที่ Twitter ธิดาการ THIDAKARN หรืออยากส่งกำลังใจในการทำพอดแคสต์ให้หมอก็ส่งเป็นคอมเมนต์ใต้คลิปที่คุณกำลังฟังอยู่นะคะ กดหัวใจรัวๆ กดกระดิ่งก็ได้ค่ะ เป็นสัญลักษณ์ว่าฟังอยู่ ยินดีมากๆเลยนะคะ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านมากๆที่ติดตามฟังกันมาโดยตลอด ขอบคุณที่ให้รักดูแลชีวิตไปด้วยกัน EP นี้หมอไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้หวังว่าเมื่อคุณผู้ฟังได้ฟังคุณยศคุยกับหมอผิง ก็น่าจะได้รับแรงบันดาลใจ พร้อมทั้งแง่คิดดีๆ ในด้านการวางแผนเกษียณให้ได้ก่อน 40 นะคะ แต่ในยุคนี้ต้องบอกว่าความไม่แน่นอนคือความแน่นอนเป็นที่สุดเลยค่ะ ทั้งเรื่องโควิด -19 ความผันผวนของการลงทุน ไม่เว้นแม้กระทั่ง เรื่องดอกเบี้ยเงินฝาก ทุกอย่างล้วนผกผันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเลยนะคะ จะดีกว่าไหม ถ้าเรามีแผนการเงินในการรองรับความเสี่ยงที่รัดกุม วันนี้เลยขอแชร์ตัวช่วยดีๆ ในการวางแผนเกษียณให้ได้ก่อน 40 จากไทยประกันชีวิตมาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะ นั่นคือแบบประกันไทยประกันชีวิต Money Fit ที่ให้ความคุ้มถึง 6 ต่อ คุ้มครองชีวิตถึง 15 ปี แต่จ่ายเบี้ยสั้นแค่ 5 ปี ได้รับผลตอบแทนที่แน่นอน โดยมีเงินคืนระหว่างสัญญาให้ทุกปี ตั้งแต่ปีที่1ถึง10 ได้รับเงินคืน 8% และปีที่ 11ถึง14 ได้รับเงินคืน 10% ของจำนวนเงินเอาประกันภัย แถมได้รับเงินก้อนเมื่อครบกำหนดสัญญา 400% ของจำนวนเงินเอาประกันภัยด้วยนะคะ เบี้ยประกันยังสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ และสุดท้ายมีโอกาสรับเงินปันผลเพิ่มเติมด้วยค่ะ คุ้มขนาดนี้คุณผู้ฟังจะพลาดได้ยังไงล่ะคะ หากคุณผู้ฟังสนใจสามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง www.thailife.com หรือติดต่อตัวแทนไทยประกันชีวิตทั่วประเทศ โทร 1124 ทั้งนี้ควรทำความเข้าใจในรายละเอียดความคุ้มครอง และเงื่อนไขก่อนตัดสินใจทำประกันทุกครั้งนะคะ
Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุล ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ให้รักดูแลชีวิต ไทยประกันชีวิต